นี่ช่วยกันปั้นดินน้ำมันทั้งครอบครัวเลยตอนนี้ปุญกำลังขับรถดูสัตว์อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อะไร
ไหนน้องปุญพาทัวร์ซิมีตัวอะไรมั่งเนี่ย
ว้าวจีว้าว ผู้ช้าง
อ่ะขับรถไปดูยีราฟดูช้างนี่มีตัวอะไรอีก
โอ้โห ช้างอ้าวจะกินรถแล้วไอ้
เออช้างจะกินรถด้วยเหรอ
ไม่ ช้างจะกินรถอ่ะ
อืมช้างไม่กินรถลูกช้างกินกล้วยกินอ้อยกินข้าวโพด
อืม
แล้วมีตัวอะไรอีกนะ
กล้วยอยู่ไหนอ่ะ
กล้วยไม่ได้ปั้นนะสิ นี่อะไรช้าง
อืม
แล้วก็ปลาเล็กปลาน้อย ช้าง จระเข้ มีหอยทากอยู่ในบ้านเห็ดด้วย
นี่
มีดอกไม้ด้วยมีนก
เอ๊ะค่ะแม่
มีต้นไม้มีจีราฟเอากล้วยมาแล้วเหรอ
มาแล้วใส่งู
อ่ะ อ่ะกล้วยให้ช้างกิน นี่อ่ะกล้วยให้ช้างกิน ปลาดูช้างกินกล้วยกล้วยใหญ่กว่าช้างอีก
โอ้โห
ไม่ได้
อ่ะปุณนั่งลงนั่งลง นี่ไงก็ช้างก็เลิกกินน้ำได้แล้วช้างกินเลิกกินน้ำช้างกินกล้วยแทนเออ
ไม่รู้ อ่า
อ่ะขับรถไปดูสิ ฮึ งวงอ่ะงวงช้างไปไหน
อืม ทางนี้
ช้างงวงหลุดอ่ะต่อสิลูก เออต่อ
นี่แม่
อืม อันนี้ที่ไหนเนี่ยเขาเรียกที่ไหน สวนอะไร
สวนสัตว์น่ะ
อ๋อสวนสัตว์อ่ะขับรถดูสิ
แต่เทพ อ๋อ
ขับรถดูสิ
น้ำล่ะ
น้ำไงเขียวๆอ่ะน้ำลูก
ไหนอ่ะ
หืม
เออน้ำล่ะ
เขานอนอยู่ยกไม่ขึ้น
อืม ไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้นนอนอยู่
เอ้ย
<laughs> อืมเอาขาหลุดจระเข้ขาหลุด
เฮ้ย
<laughs> สนุกไหมคะลูก
สนุก
ชอบไหมคะปั้นดินน้ำมัน
นี่ไง
ฮะ
ขาอยู่
เอาต่อใหม่สิไม่เป็นไร
เฮ้ยเอ้าขาอยู่จัง
อืมขาหลุด โอ้เอาขาหลุดหมดเลยอ่ะ
อืม
เอาช่วยหน่อยค่ะคุณหมอช่วยหน่อย
ไม่ได้ อ๋อ
ได้นะไงได้แล้วนะใช่ใช่
ใช่ไหม อืมใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมแม่
ใช่ครับลูก อืมไหนดูสิ ต่อไปเลยอันนั้นไม่ใช่นะมันดอกไม้ที่เราไปจับเมื่อกี้ <laughs> จะเอาไปต่อขาจระเข้ นี่
อะไร
บ้านเห็ดกับหอยทากไหนดูจระเข้เป็นไงบ้าง
อันนี้
เนี่ยเหรอ
ใช่
นี่ นี่ตัวอะไรเนี่ย
ยังตัวฟาร์ม
เป็นปลาไปแล้วอ่ะมอซาซอรัสป่ะนะ
อืมยังจะได้ใช้แค่ฟาร์ม
อ่ะคุณต่อสิใจเย็นแล้วก็ต่อ
ค่อยๆต่อ
อืมไม่ต่อ ช้าง ก็ฟ้า
มีอะไรอีก
กระโดดหรือขี่หยาน
อือหืออ่ะจินตนาการกำลังพุ่งพุ่งพล่าน
ที่เขาเขียนเนี่ย
ปลาขี่หลังช้างเลยเหรอ
ใช่
อ๋อไปไหนกันอ่ะ
ไปหาตรงนั้นน่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ไปกินที่แอปเปิ้ล
อ๋อ เขาไปที่ต้นไม้เหรอคะ
เฮ้ยเอา
เอ้างวงหลุดอีกแล้วอ่ะคุณหมอซ่อมให้หน่อยค่ะ ไม่เป็นไรทำได้
เออ เออทำไมอ่ะ
ก็ติดเข้าไปเลย
ติดเข้าไป
ติดเข้าไปเลย
อืม
โอเค
อ้าว
อ่ะไปไหนต่อ
ชื่ออะไร อืม
โอเคอ่ะเล่นไปเล่นไปนะโอ้นกบินด้วยป๊าป๊ามีนกบินด้วย เกาะหัวปุนเลย
อ่า
<laughs>